เราไปปิดท้ายกันนะคะที่อีกหนึ่งรายได้เสริมก็ว่าได้นะคะของชาวสวนยางพาราที่อำเภอเบตงกันค่ะ
ครับผม
โดยชาวสวนยางพาราที่อำเภอเบตงนะคะเขาก็ได้พากันไปตะลุยค่ะที่ป่าริมเขตแดนไทยมาเลเซียนะคะไปล่ากบภูเขาตัวหนึ่งเนี่ยหนักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมค่ะบอกว่าตอนนี้เริ่มจะหายากขึ้นแล้วนะคะในขณะที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยเจอเนี่ยหนักถึงห้ากิโลกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมไปติดตามกันที่เทศบาลตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะนายบุญศักดิ์แซ่เจียงอายุหกสิบปีชาวสวนยางพาราแล้วก็เพื่อนๆนะคะจับกบภูเขาตัวใหญ่ได้ค่ะซึ่งกบภูเขาตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นขยะเป็นขนาดกลางนะน้ำหนักประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมจากทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วก็ตัวใหญ่ที่สุดในรอบนี้หนักประมาณสองกิโลกรัมโดยจับได้ในป่าบนภูเขาริมเขตแดนไทยมาเลเซียค่ะ
นายบุญศักดิ์เล่าให้ฟังนะครับว่าตนเนี่ยมีอาชีพกรีดยางพารา นานๆครั้งจะเข้าไปหากบในป่า เวลาไปก็จะไปกับเพื่อนๆหลายคน และก็จะเลือกไปในช่วงที่ยางผลัดใบ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้ง และก็จะไปในคืนข้างขึ้นครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่กบตัวใหญ่ จะลงมาเล่นน้ำตามลำห้วยลำคลอง ซึ่งปัจจุบันกบภูเขาตัวใหญ่เริ่มจะหายาก เพราะว่าส่วนใหญ่จะเข้าไปอยู่ในป่าลึก ตนเนี่ยเคยเห็นตัวใหญ่ก็ประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัม การจับก็จะใช้มือเปล่าจับเลยนะครับ มีอุปกรณ์เพียงไฟฉายที่ใช้กรีดยางเท่านั้น เวลาส่องไฟไปที่กบ กบจะตาลายอยู่นิ่ง จึงทำให้จับได้ด้วยมือเปล่า โดยไม่ต้องใช้ฉมวกหรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นเลยครับ
สำหรับกบภูเขาค่ะจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นภูเขาแล้วก็ป่าอุดมสมบูรณ์พบมากแถบชายแดนไทยมาเลเซียในอำเภอเบตงแล้วก็ใกล้เคียงค่ะเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ก็จะออกมาจากป่าดงดิบเพื่อมาผสมพันธุ์ในบริเวณลำธารชาวบ้านก็จะออกหากบภูเขาในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเพื่อนำมาประกอบอาหารแล้วก็จำหน่ายให้แก่ร้านอาหารค่ะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้คุณกวิน
ครับ
เนื้อกบภูเขาเนี่ยค่อนข้างจะขาวใสแล้วก็เหลวกว่าเนื้อกบนาไขมันสะสมก็จะน้อยกว่าทำให้รสชาติจะดีกว่ากบนาค่ะเพราะฉะนั้นกบภูเขาจึงเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งของเบตงนั่นเองโหตัวใหญ่นะ
อืม อืมนะครับ
เต็มตาชั่งกันเลยนะคะ
เห็นภาพเขาผูกเชือกไว้
ดูเชื่องเลย
ดูเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับอ่ะ
เอ็นดูน้องขึ้นมาเลยนะคะ
เป็นวิถีชีวิตนะครับ ที่อาจจะพบกันมานานแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าแน่นอนด้วยสภาพต่างๆ
อืม
ก็อาจจะหาได้ยากมากขึ้นนะครับ